สวัสดีคุณผู้ชมครับ อยู่กับสอศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับ วันนี้ก็หาของดีๆมารีวิวให้ฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้อยู่กับ TOYOTA REVO SMART Cab 2.4 E Plus Prerunner ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ4x4 Diff Lock นะครับ cab ขับ 4 หลายคนตามหารุ่นนี้อยู่นะครับ จัดมาให้แล้วที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับ ราคา 529,000 บาท 529,000 บาท คือสนนค่าตัวของเจ้ารีโวหน้าหล่อ cab 4x4 คันนี้นะครับ หลายคนรู้ดีอยู่แล้วคือรถใหม่ราคาประมาณ 830,000 รถประมาณปีเศษประหยัดไปประมาณ 300,000 นะครับ ขายเพียง 529,000 บาทครับ ผู้ชม ใครมองหารุ่นนี้อยู่อย่าพลาดชมเลยทีเดียว มาดูว่าคันนี้มีดีที่ตรงไหนบ้างนะครับ ต้องว่าช่วงนี้เองรีโวหน้าหล่อรถเราเนี่ยได้มาเยอะได้มาหลายคันเลยด้วยกันนะครับ ตัวนี้เป็น E Plus Prerunner E Plus Prerunner จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ Daytime Running Light นะครับ ไฟตัดหมอก ตัวนี้เป็นชุดโครเมียมรมดำนะครับ ชุดตาไฟก็จะเป็นชุดรมดำ อันนี้คือหน้าหล่อจากโรงงานนะครับ หน้าหล่อจากโรงงาน นี่หลายคนตามหารุ่นนี้ฮะโดยเฉพาะ แฟนคลับแฟนเพจที่อยู่ทางภาคเหนือถ้าชอบรุ่นนี้มากนะครับ ผมได้มารอบก่อนเป็นตัวหน้าเก่า ก็ขายขึ้นภาคเหนือไป แต่นี้ได้มาหน้าหล่อเลยนะครับ ได้มาหน้าหล่อเลย 529,000 บาท รถใหม่ 830,000คุณผู้ชมต้องว่ารถใหม่รุ่นนี้แพงมาก เพราะมันเป็นขับเคลื่อน4ล้อนะครับ เป็นขับ4และเป็น cab ด้วยนะครับ เพราะว่า4ประตูมีเกลื่อนอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็น cab 4x4 เนี่ยหายากนิดนึงนะครับ รถเหมือนเดิมมารถสวยเดิมเหมือนสวยเดิม อยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะร้านเราเนี่ยเราคัดรถคัดเกรดรถมาอย่างดี เพจนะครับ October ปี 2018 นะครับ ปี 2018 บล็อกเครื่อง 2GD นะครับ 2,393 cc 150 แรงม้านะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา ห้องเครื่องสวยเดิมนะครับ ฝากระโปรงเดิมจากโรงงาน บล็อกเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตร เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ 150 แรงม้าสำหรับสเปคของเจ้าคันนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เขาไปเปลี่ยนแม็กมา เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางมานะครับ ยางเป็นของ Maxxis แม็กอะไรเนี่ย Monobox นะครับ แม็กแต่งมานะครับ สำหรับใครที่ไม่ชอบแม็กแต่งก็เดี๋ยวไปหาเปลี่ยนเอานะครับ ผมไม่มีแม็กเดิมแล้วนะ แม็กเดิมมันเจ้าของเก่าเขาน่าจะไปเปลี่ยนแล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไร เรามาดูจุดขายจุดต่อไปกันนะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับ เลขไมล์คันนี้ ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องเลยแล้วกัน เปิดกุญแจก็ได้ สำหรับรีโวหน้าหล่อคันนี้นะครับเลขไมล์ 23,424 กิโลเมตรไมล์ 20,000 โลฉะนั้นสภาพคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงเลยนะครับดูภายในเลยนะครับภายในเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับเป็นโทนสีดำนะครับ นะ มาแบบ black เลยนะครับนี่ครับขับ4นะครับเป็นแบบบิดแล้วนะครับแบบ ขับ4รุ่นใหม่จะเป็นแบบบิดแล้วนะครับไม่จะเป็นเกียร์เล็กเหมือนรุ่นของรุ่นแชมป์แล้วนะครับใช้งานได้สะดวกสบายนะครับพัสเข้าพัสเข้าได้เลยนะครับ four low four high เกียร์ธรรมดา6 speed ขับได้คล่องตัวแน่นอนนะครับ สำหรับขาลุย แต่ส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยลุยกัน <laughs> ส่วนใหญ่ก็ไปแต่งเป็นออฟโรดกันแล้วแต่ไม่ว่ากันนะครับ ส่วนใหญ่รถกลุ่มนี้เองเนี่ยนะครับ ซื้อมาแพงก็เสียดายรถ ไม่ค่อยกล้าไปลุยแต่แต่งเยอะนะครับในขับผมเห็นเขาแต่งเยอะเลยรถ 4 wheel เป็น smart cab นะครับกว้างขวางเลย 529,000 บาท สำหรับสนนค่าตัวของเจ้า REVO Smart Cab 2.4 E Plus Prerunner ขับเคลื่อน4ล้อคันนี้นะครับ นานๆจะมีมาสักทีหนึ่ง ไม่นานหรอกปีหนึ่งมาคันหนึ่งแล้วกันเอางี้ดีกว่า เพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งละถ้าในความจำเป็นจริงๆถ้า เขาไม่จำเป็นต้องใช้ขับ4เขาก็จะไม่ซื้อกันแต่หลายคนนะบางทีทำไร่ทำสวนขึ้นภูลงเขาอะไรพวกนี้รถตัวนี้จำเป็นมากนะครับจำเป็นเลย แต่คันนี้ออกมาน่าจะยังไม่ได้ ไปบรรทุกไปลุยอะไรหรอกเพราะว่ารถเพิ่งวิ่งได้ 20,000 กิโล 4x4 ตัวนี้ให้ diff lock นะ diff lock หลังมาด้วยนะครับ E พัด Prerunner นะครับ E พัด Prerunner มันจะมีกันชนมาให้ด้วยมีกันชนมีกล้องถอยนะครับสำหรับตัว Revo E พัดนะเฉพาะตัว E พัดนะถ้าเป็น E ธรรมดามันจะไม่มีกล้องถอย อันนี้ดูให้ดูความสวยรอบคันกันให้ดูความสวยรอบคันของเจ้า Revo คันนี้ ต้องว่าใครมองหารุ่นนี้เป็นรถเฉพาะกลุ่มจริงๆนะครับเป็นรถเฉพาะกลุ่มจริงๆ สำหรับ Revo Cab 4x4 529,000 บาทต้องย้ำราคากันเลยว่าราคามันห่างจากรถใหม่ประมาณ300,000นะไม่ประมาณ300,000 บาทถ้วนเลยนะครับห่างจากรถใหม่ประมาณ300,000 บาทใครอยากได้รุ่นนี้โทรเข้ามาทักเข้ามากับ Revo 2.4 E พัด Prerunner ขับเคลื่อน4ล้อไมล์ 20,000 กิโลปี 2018 คันนี้นะครับ โทรหาส.ศักดาโดยตรงได้เลยนะครับ inbox เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาฝากไลค์ฝากแชร์ subscribe ช่องรถมือ2มงคลคาร์เซ็นเตอร์ทางช่อง YouTube ได้เหมือนเดิมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ